The 2025 Ford Ranger Raptor เป็นรถกระบะสมรรถนะสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองการขับขี่ทั้งบนถนนและออฟโรดอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยขุมพลังและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและต้องการพละกำลังที่เหนือกว่า มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost V6 ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบคู่ให้พละกำลังสูงสุดถึง 397 แรงม้าและแรงบิด 583 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดซึ่งได้รับการปรับแต่งเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางฝุ่นหรือโคลน ระบบช่วงล่างของรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้แข็งแกร่งและรองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น โช้คอัพแบบ FOX Live Valve ที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดช่วยให้การขับขี่ในเส้นทางออฟโรดเป็นไปอย่างนุ่มนวล ลดแรงสั่นสะเทือนขณะกระโดดหรือวิ่งผ่านอุปสรรคที่ขรุขระทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ดีไซน์ภายนอกของ Ranger Raptor 2025 ยังคงเอกลักษณ์ที่แข็งแกร่งและดุดัน มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีตัวอักษรฟอร์ดเด่นชัดกันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มความดุดัน พร้อมไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้แสงสว่างคมชัดและสามารถปรับทิศทางอัตโนมัติตามพวงมาลัย ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วหุ้มด้วยยางออฟโรด BF Goodrich All Terrain ที่ออกแบบมาเพื่อการลุยทางโหดโดยเฉพาะ ห้องโดยสารของรถได้รับการออกแบบให้ล้ำสมัยและหรูหราขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังสลับอัลกันตารารองรับสรีระและช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ดีขึ้นแม้ในขณะเข้าโค้งหนัก พวงมาลัยแบบสปอร์ตพร้อมแถบสีแดงตรงกลางช่วยเพิ่มความแม่นยำในการขับขี่ อีกทั้งยังมีระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Bang & Olufsen ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรด Ranger Raptor 2025 ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 7 รูปแบบได้แก่ Normal Sport Slippery Mud Rut Sand Rock Crawl และ Baja ซึ่งโหมด Baja ถูกออกแบบมาสำหรับการขับขี่ด้วยความเร็วสูงในเส้นทางออฟโรดโดยเฉพาะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมรถและลดอาการท้ายปัด ด้วยสมรรถนะที่เหนือกว่าดีไซน์ที่ดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัย Ranger Raptor 2025 เป็นรถกระบะที่พร้อมสำหรับทุกการผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือออกไปลุยในเส้นทางธรรมชาติ